Hello everyone.
Hello everyone,
Welcome to English on the Go by K P B L.
English on the Go by K P L. หืมรู้สึกว่าแสงแดดจ้ามากเลยครับ บังเอิญว่าเป็นช่วงของพระอาทิตย์กำลังตกดินนะฮะเพราะว่าทางนั้นเป็นทางทิศตะวันตกก็คือ west west ทางนี้เป็นทางทิศตะวันออกครับคือ east east เอ้ยยังไม่ได้ทักทายกันเลย Hello everyone, welcome to English on the go by K P B L นะฮะอย่างเดิมแล้วครับ มีเรื่องราวมาแบ่งกันเหมือนเดิมครับ ทิศตะวันตกก็คือพระอาทิตย์กำลังตกดินเนี่ยก็คือ sunset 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 ก็คือพระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางด้านนู้นก็คือ sunrise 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 คำว่า rise นี่มันแปลว่าขึ้นนะครับ rise แปลว่าขึ้น sunrise ถ้าเกิดว่าจะพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้ว่า the sun goes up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  พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ แต่ถ้าเกิดทางนู้นก็คือพระอาทิตย์ตกดินก็คือ the sun goes down the sun goes down the sun goes down จะแบบใดแบบหนึ่งก็ได้ จะใช้แบบ the sun goes up ก็ได้ หรือว่า sunrise ก็ได้ จะใช้แบบ the sun goes down หรือว่า sunset ก็ได้ แล้วแต่สะดวกใจแบบไหน แล้วก็ขึ้นอยู่กับบริบทด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าเราเห็นพระอาทิตย์กันทุกๆวัน เฮ้ย เราก็น่าจะควรจะรู้เนาะว่าจะเรียกมันว่ายังไงดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวคราวหน้าเรามาเจอกันใหม่ครับ English on the go by K P B L. Bye, take care. English on the go by K P B L.